สวัสดีค่ะ ช่องเล่านิทาน วันนี้เสนอนิทานเรื่อง นางเมียเสือ ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายคนหนึ่งชื่อว่าตาหมาย ตาหมายมีลูกสาวสองคน คนพี่ชื่อแพรวา ส่วนคนน้องชื่อผ้าไหม ทั้งสองพี่น้องอายุห่างกัน2 ปี คนพี่เป็นคนที่หยิ่งยโส ชอบอวอวดและรักสบาย ยังชอบดูถูกคนอื่นอยู่เป็นประจำ ทำให้คนในหมู่บ้าน ไม่ค่อยชอบแพรวาคนพี่สักเท่าไหร่ ส่วนคนน้องเป็นคนที่พูดจาไพเราะเสนาะหู และยังชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่เป็นประจำ จึงทำให้เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนฝูง และคนในหมู่บ้าน อยู่มาวันหนึ่ง เกิดฝนแล้ง ตาหมายพ่อนั้น จึงได้พาลูกเดินทางไปต่างเมือง เพื่อพากันไปหางานทำและหาลู่ทางทำมาหากินเลี้ยงชีพ เพราะที่ที่เคยอยู่เกิดความแห้งแล้ง และไม่มีงานทำ ทั้งสามพ่อลูกจึงได้ตัดสินใจขายไร่นาที่มีอยู่แล้ว อพยพย้ายถิ่นฐานไปอยู่เมืองใหม่ ทั้งสามคนพ่อลูกเดินตามป่าเขามาเรื่อยๆ ด้วยอากาศที่ร้อนจัดและความแห้งแล้ง ฝนฟ้าทิ้งช่วงนานหลายเดือน จึงทำให้พื้นดิน และพืชผักและต้นไม้ตายหมด ทั้งสามพ่อลูกเดินทางมาได้หลายวันและหลายคืน เกือบจะถึงเขตเมืองใหม่ พ่อจึงได้พูดกับลูกสาวทั้งสองคนไปว่า ลูกเอ๋ย คืนนี้เราคงต้องนอนพักแถวนี้กันก่อน พ้นป่านี้ไป และข้ามเขาลูกนั้นไป พวกเราก็จะถึงเมืองใหม่กันแล้ว คนพี่มีท่าทีไม่พอใจ ที่พ่อพาตนนั้นมาตกระกำลำบาก จึงได้แสดงสีหน้าไม่ดีและพูดจาไม่ดีออกมาว่า เมื่อไหร่จะถึงสักทีนะ นี่พ่อพาพวกฉันมานอนกลางดินกินกลางทราย น่าเบื่อจัง ทำไมนะ ฉันถึงเกิดมาเป็นลูกคนจน ถึงลำบากแบบนี้ แพรวานางพูดไม่ทันคิด และไม่สนใจความรู้สึกของพ่อตนเอง ว่าพ่อตนเองนั้นฟังแล้วจะรู้สึกอย่างไร ทำให้ตาหมาย ถึงกับน้ำตาซึมออกมา ผ้าไหม น้องสาว เมื่อเห็นพ่อจึงเกิดความสงสาร นางจึงเดินเข้ามาข้างๆผู้เป็นพ่อ แล้วพูดว่า พ่อพักก่อนนะจ๊ะ พ่อไม่ต้องไปหาฟืนหรอกนะ ข้าจะไปหาฟืนเอง ข้าจะเดินไปดูผลไม้ป่าสักหน่อย อดทนกันอีกหน่อยนะจ๊ะ พูดแล้วผ้าไหมน้องนั้น ก็เดินเข้าป่าไป พร้อมกับมีดในมือ ที่นางถือออกมาด้วย นางไม่เกรงกลัวอันตรายใดๆ ปล่อยให้แพรวาพี่สาว นั่งหน้าบูดอยู่ข้างๆตาหมายผู้เป็นพ่อ ตาหมายเองก็ไม่ยอมอยู่เฉย หาฟืน ที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณนั้น ช่วยลูกสาวอีกแรง สักพักใหญ่ ผ้าไหมก็มาพร้อมกับ ฟืนที่แบกเอาไว้บนไหล่ และกล้วยอีกเครือที่ถือในมือ กินกล้วยหวานๆกันก่อนนะจ๊ะพ่อ อ่ะพี่ นี่ของพี่นะ แพรวาพี่สาว รับกล้วยที่สุกงอมนั้นมากินอย่างอร็ดอร่อย ก่อนที่ท้องฟ้าจะมืดลง เหลือเพียงแสงไฟที่ลุกโชน ทั้งสามคนพ่อลูก หลับไหล พิงกายกับต้นไม้ใหญ่นั้น เสียงนกร้องเจื้อยแจ้ว สามพ่อลูกค่อยๆลืมตาขึ้น ก่อนจะพากันเดินทางต่อ ทั้งสามคนพ่อลูกเดินข้ามภูเขามาจนถึงเขตวังใหม่ ไกลแล้วล่ะลูกๆ แพรวาพี่สาว หน้าตาบูดบึ้งเพราะความเหนื่อยล้าจากการเดินทาง ทันใดนั้นเอง เสือโคร่งตัวใหญ่ ก็กระโดดมาจากด้านหลัง ตาหมายกางแขนทั้งสองข้างออก เพื่อปกป้องลูกๆเอาไว้ เสือโคร่งคำรามอย่างเกลี้ยกล่อม แพรวาพี่สาว รีบผลักผ้าไหม น้องสาวของตน ให้เสือโคร่งตัวนั้น ไอ้เสือร้าย แกกินน้องฉันก่อนเลยนะ แววตาที่เป็นมิตรของผ้าไหม ทำให้เสือโคร่งที่ดุร้าย กำลังเกลี้ยกล่อมนั้น สงบลง เสือโคร่งที่พูดได้จึงพูดออกมาว่า ถ้าพวกเจ้าจะผ่านป่านี้ไปได้ พวกเจ้าจะเข้าไปในวังได้แล้วก็ ลูกของข้าเจ้าสองคนนี้ จะต้องมีใครคนใดคนหนึ่ง มาแต่งงาน และอยู่กินกับข้า ข้าจะเป็นคนพาพวกเจ้า เข้าไปในวังเอง เมื่อได้ฟังดังนั้น แพรวาพี่สาว จึงได้ผลักน้องสาวให้กับเสือโคร่งตัวนั้น ตาหมายหัวใจสั่นเทาด้วยความกลัว และเป็นห่วงลูกสาวคนน้องมาก ตาหมาย จึงได้พูดกับเสือตัวนั้นไปว่า พ่อเสือเอ๋ย ข้าขอชีวิตลูกสาว ของข้าทั้งสองเถิดนะ หากแม้นว่าเจ้า อยากจะกิน ก็จงกินข้าแทนเถิด เมื่อเสือโคร่งได้ฟังดังนั้น จึงพูดออกมาว่า น้องสาวแต่งงานกับข้าเถิด แล้วไปอยู่กินกับข้า แล้วข้าจะพาพวกเจ้าเข้าไปในเมืองเอง ผ้าไหมเมื่อได้ฟังดังนั้น ถึงแม้ว่านาง จะกลัว แต่นางเองก็ยินดีที่จะแต่งงานอยู่กินกับเสือตัวนั้น เพื่อความปลอดภัย ของพ่อและพี่สาว นางยอมทำได้ทุกอย่าง แม้แต่ชีวิตนางก็ยอมให้ได้ ดังนั้นแล้ว ทั้งหมด จึงได้พากันเดินทางมาจนถึงกระท่อมปลายนา ใกล้ๆกับวัง โดยเสือโคร่งนั้น ได้สร้างกระท่อมหลังใหม่อีกหลัง เพื่อแยกต่างหาก เมื่อตกเย็นและมืดค่ำ เสือกับผ้าไหมน้องสาว ก็ได้เข้าหอ และร่วมนอนห้องเดียวกัน โดยที่ผ้าไหม นางเองได้ดูแลปฏิบัติเสือตัวนั้น ราวกับว่า เสือนั้นเป็นสามีของตัวเองจริงๆ จนกลางดึกคืนนั้น ในขณะที่นางนอนอยู่กับเสือโคร่งผ้าไหม หญิงสาวก็เกิดปวดท้องกระทันหัน นางจึงได้ตื่นขึ้นมากลางดึก นางหันหน้ามา หาผัวเสือที่นอนอยู่ข้างกายทุกวัน แต่คืนนี้ นางถึงกับตกตะลึง ปนกับ ตกใจ เมื่อผัวเสือนั้นได้กลายร่างเป็นชายหนุ่มรูปงาม และมีผิวหนังเหลือมอร่ามดั่งทองคำ ผิวพรรณนั้น กลายเป็นทองคำทั่วทั้งตัว นางจึงค่อยๆย่องออกจากที่นอนนั้นอย่างเบาเท้าที่สุด เพราะกลัวว่า ชายหนุ่มรูปงาม จะตื่นขึ้นมา แต่ไม่พ้นเพราะมือของชายนั้นดึงแขนของนางเอาไว้ จะไปไหนเล่าเมียรักของพี่ นางเขินอายหน้าแดงกล่ำ ก่อนที่ชายหนุ่มรูปงาม จะเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังว่า แท้จริงแล้ว พี่คือเจ้าชายปารภ ที่ปกครองเมืองแห่งนี้ แต่ด้วยภัยพิบัติ ฝูงค้างคาวยักษ์มากัดกินเลือดของเหล่าประชาราษฎร์ พ่อและแม่ของพี่ จึงได้ร่ายมนต์และเสกคาถาบังตา ให้พี่นั้น กลายร่างเป็นเสือโคร่ง และให้วิ่งหนีเข้าป่าไป ก่อนที่พ่อกับแม่ของพี่นั้น จะถูกฝูงค้างคาวกัดกินจนตายทั้งคู่ แต่มนต์นี้ จะเสื่อมลงได้ก็ต่อเมื่อ พี่นั้น ได้มีเมียเป็นสาวพรหมจรรย์ แล้วเมื่อมนต์เสื่อมลง พี่ก็จะกลายร่างเป็นคนดังเดิม เมื่อผ้าไหม ได้ฟังเรื่องราวทั้งหมดก็ดีใจ และทั้งสอง ก็ได้นอนแนบชิดกัน ดังเช่นคนทั่วไป เจ้าชายปารภ เมื่อได้กลายร่างเป็นคนแล้ว จึงได้ขอตัวเข้าไปในวังเพื่อกอบกู้บ้านเมืองกลับคืนมา แต่ก่อนไป เจ้าชายได้มอบสร้อยคอหนึ่งเส้น ไว้ให้กับผ้าไหมเมียรัก ได้ใส่ติดตัวเอาไว้ เพราะสร้อยเส้นนี้เปรียบเสมือนตัวแทนของเจ้าชาย และเมื่อมีเรื่องเดือดร้อน เจ้าชายก็จะมาปรากฏกายและช่วยเหลือในทันที และเมื่อเรื่องราว ของเจ้าชาย ผัวเสือโคร่งกลายเป็นเสือ แพรวาพี่สาว รู้ว่าน้องสาวนั้น ได้สามีรูปหล่อและเป็นถึงเจ้าชาย จึงเกิดอิจฉาน้อง นางจึงได้ใช้กลอุบาย หลอกน้องสาวของตนเองทำทีบอกว่าพ่อนั้นให้ไปหาของป่า น้องสาว ผู้ที่ไม่เคยคิดร้ายกับใคร จึงได้ไปกับพี่สาวแต่โดยดี และเมื่อสองพี่น้องเข้ามาถึงในป่าลึก ผู้เป็นพี่ จึงได้แกล้งหลอกน้องสาว ให้มาบนหน้าผาที่สูงชัน น้องรัก เจ้าเดินมาตรงนี้สิ ดูสิ มีของป่า มีว่านหลายต้นเลย น้องสาวเห็นว่าหน้าผาทั้งชันทั้งลื่น ก็เกิดความหวาดกลัว จึงตอบกับพี่สาวไปตรงๆว่า ฉันไม่ไปหรอกจ้ะพี่ ฉันกลัว ตรงนั้นมันน่ากลัวนะ แล้วยังลื่นอีกด้วย พี่ก็จงระวังเถิด พี่สาว จึงได้หาทางให้น้องสาวมาให้ได้ จึงแกล้งพูดว่า มาเถิดจ้า พ่อเราอยากได้ว่านชนิดนี้มาก น้องอย่ากลัวไปเลย รีบมาเถิด ว่าแล้วผู้เป็นพี่นั้น จึงได้ดึงมือน้องสาว ผ้าไหมน้องสาว จึงได้เดินมาที่หน้าผาตามที่พี่สาวบอก เมื่อน้องมาถึง พี่สาวใจร้ายไม่รอช้า ใช้เท้า อีกข้างนั้นถีบน้องสาวลงไปสุดแรง หวังจะให้น้องสาว ตกหน้าผาตายไป แล้วตนเองก็จะได้ผัวรูปทองของน้องสาวแทน ตายซะเถอะน้องรักของพี่ ทันใดนั่นเอง สร้อยที่เจ้าชายปารภให้ไว้ ก็ได้เรืองแสงขึ้น เจ้าชายได้ปรากฏร่างเป็นเสือ และมาช่วยผ้าไหม เมียของตนนั้นเอาไว้ได้ ทั้งสองจึงได้กลับมาที่บ้านอย่างปลอดภัย เมื่อพ่อรู้ว่า แพรวาพี่สาวนั้นคิดจะฆ่าน้องสาวของตนเองก็โกรธมาก ถึงแม้ว่าน้องสาวจะยกโทษให้ ไม่ถือโทษโกรธเคืองผู้เป็นพี่ เพราะคิดว่าผู้เป็นพี่นั้นไม่ตั้งใจ พี่สาวทำทีร้องไห้ฟูมฟาย พี่ขอโทษน้องรัก พี่สัญญาว่า พี่จะไม่คิดทำร้ายเจ้าแบบนี้อีก ท้าวปารภเมื่อจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำขบวนเกี้ยวมารับผ้าไหม เมียนั้นกลับเข้าไปอยู่ในวังด้วย รวมถึงพี่สาวและพ่อตา เมื่อทุกคนเข้ามาอยู่ในวัง และมีชีวิตที่สุขสบายแล้ว แพรวาพี่สาวก็ยังไม่วายคิดร้ายริษยาน้องสาวของตนเองอยู่ดี นางอยากได้ผัวเสือบ้าง หวังว่าผัวเสือจะกลายเป็นชายหนุ่มรูปหล่อ นางจึงได้ขอพ่อกลับเข้าไปในป่าอีกครั้ง เพื่อตามหาผัวเสือ พ่อกับน้องสาวห้ามปรามยังไงนางก็ไม่ยอมฟัง ยืนกรานจะเข้าไปในป่าให้ได้ พอรุ่งเช้า นางรีบเดินทางเข้าไปในป่า หวังหาผัวเสือเหมือนกับน้องสาวของตน พอนางเข้ามาถึงในป่า ก็มีเสือโคร่งตัวใหญ่กระโจนมาจากด้านหลัง นางดีใจมาก หวังได้ผัวเสือกลายเป็นเจ้าชาย มีเนื้อดั่งทองคำเหมือนน้องสาว นางจึงรีบวิ่งโผเข้าหาทันใดนั่นเอง เสือโคร่งที่ดุร้าย จึงได้ใช้เขี้ยวเล็บที่แหลมคมนั้น จิกและฉีกกินเนื้อนางเป็นชิ้นๆอย่างโอชะ และแพรวาพี่สาวทรพี ก็ได้สิ้นใจตายเป็นอาหารของเสือโคร่งในป่านั้น และหลังจากวันนั้น ผ้าไหมกับเจ้าชายก็ได้ครองรักกันอย่างมีความสุข ส่วนตาไหมพ่อตาก็ได้มีความสุขกับการดูแลสวน และดูแลดอกไม้ในพระราชวังอันใหญ่โตมโหฬารนั้น อย่างสุขกายสบายใจ ผ้าไหมกับเจ้าชายก็ได้ครองรักกันอย่างมีความสุข ท่ามกลางเหล่าประชาและข้าทาสบริวารที่ร่วมยินดีนับร้อยนับพัน และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ทั้งสองก็ได้ปกครองบ้านเมืองให้อยู่อย่างสงบร่มเย็นสืบต่อกันมา